คนในสมัยปัจจุบันเลือกที่จะประชดความรักด้วยการทำร้ายตัวเองค่ะ
ถ้าทอมกับกะเทยคบกันจะน่าเกลียดหรือเปล่าแล้วคนจะมองว่าแปลกไหมทอมหล่อค่ะ
อยากจะเป็นภรรยาทอม
ค่ะ
โอเค
พอฝ่ายหญิงเนี่ยรักเทิดทูนแล้วก็ซื่อสัตย์กับฝ่ายชายมาก แล้วก็เหมือนเริ่มที่จะวาดอนาคตกับฝ่ายชายก็คืองานแต่งงาน แต่ทำไมฝ่ายชายถึงไม่ยอมอยู่ที่ฝ่ายหญิงสักทีค่ะ
เพื่อนผู้ชายดูหนังโป๊แล้วเพื่อนผู้หญิงดูผู้ชายเขาจะแบบ บอกว่าเพื่อนผู้หญิงแบบมองแปลกๆเป็นตัวประหลาดอะค่ะ
คือหมายความผู้หญิงดูแล้วไม่มีการซุดซีดฮือฮาเหมือนผู้ชายเขาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นอกจากเธอและฉัน ก็ยังมีเขา
ทำไมคนในสมัยปัจจุบันเลือกที่จะประชดความรักด้วยการทำร้ายตัวเองค่ะ
เวลาที่เราผิดหวังเวลาที่เราเสียใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยปฏิกิริยาการโต้ตอบจะมีสองอย่างหนึ่งดูร้ายสองทำร้ายตัวเองคิดว่าตัวเองไร้ค่า นะครับการแก้ไขทำยังไงนะน้องลองตอบสิลองให้สังคมหน่อยสิถ้าเกิดเป็นน้องน้องจะช่วยสังคมยังไง
ก็รักตัวเองมากขึ้น
รักตัวเองให้มากขึ้นทุกครั้งที่เราเกิดความรักและเราผิดหวังในความรักมันชอบจบลงโดยการทำร้ายคนอื่นหรือทำร้ายตัวเองถูกต้องไหมครับ เพราะว่าอันนั้นไม่ใช่ความรักครับน้องมันเป็นความหลง ถูกไหมถ้ารักแล้วก็รอได้ไม่ได้รักอนาคตรักก็อาจจะกลับมาจริงไหมถ้าเป็นของเราจริงไหม แต่เดี๋ยวนี้เรากลายเป็นหลงก็คือยึดมั่นถือมั่นว่าทำอะไรแล้วต้องได้ถูกไหมครับโดยเฉพาะยุคใหม่ยุคคอมพิวเตอร์ยุคอะไรต่างๆมันเป็นยุควัตถุนิยมถูกไหมครับฉะนั้นน้องๆจึงต้องเริ่มเรียนรู้ใหม่ว่าก่อนอื่นก่อนจะไปรักใครเนี่ยรักตัวเองก่อนนะว่าเราเนี่ยเกิดจากความรักคุณพ่อคุณแม่ถูกต้องไหมครับ เมื่อเราเกิดจากความรักคุณพ่อคุณแม่เราจะเอาตัวเราซึ่งเป็นที่รักของพ่อแม่นั้นไปเสี่ยงกับความรักใครอื่นซึ่งไม่ใช่ในครอบครัวเราไหม ไม่เนาะ จำไว้นะครับในเรื่องความรักน้องๆต้องตั้งสติว่าเราเกิดมาเราก็อยู่คนเดียวก่อนถูกไหมครับแล้วเราก็มีใครสักคนมารักเราถูกไหมครับถ้าคนที่รักจากไปเรายังอยู่เหมือนเดิมไหม เราเสียอะไรไปไหมเสียความรู้สึกไปบ้างถูกต้องไหมเสียความเคยชินไปบ้างที่มีใครอยู่ใกล้ๆถูกไหมครับเราก็ปรับความเคยชินที่กลับมาอยู่กับตัวเราเองเราได้ไหม ได้เพราะฉะนั้นฝึกเริ่มอยู่กับตัวเองให้ได้รักตัวเองให้ดีก่อนจากนั้นค่อยรักคนอื่นและถ้าคนอื่นเขาไม่เห็นความรักเราก็ปล่อยเขาคืนไปจริงไหม จริงไหมครับอย่าลืมนะครับน้องๆทุกคนเกิดจากความรักคุณพ่อคุณแม่นะครับน้องๆทุกคนพ่อแม่รักกันจึงส่งเรามาเรียนหนังสือถูกต้องไหมครับพ่อแม่ต้องทำงานหนักนะครับบางทีอาจจะไม่บอกพวกน้องเลยว่าหนักขนาดไหนเพราะฉะนั้นอย่าเอาความรักของใครอีกคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเขาหรือเธอที่พบกันในวัยรุ่นมาแยกตัวเราจากความรักที่บริสุทธิ์พ่อแม่เพราะฉะนั้นไม่ว่าอย่างไรกลับมาสถานะเดิมได้จริงไหมครับ โอเคคนต่อไปครับ เชิญครับ
ค่ะก็อยากจะถามว่าถ้าทอมกับกระเทยคบกันจะน่าเกลียดหรือเปล่าแล้วคนจะมองว่าแปลกไหม
ทำไมถึงอยากให้ทอมกับกระเทยคบกันล่ะ
ก็เพราะว่าทอมหล่อค่ะ
ทอมหล่อคือกระเทยเนี่ยมองว่าทอมหล่อใช่ไหมครับอยากจะเป็นภรรยาทอม
ค่ะ ค่ะ
โอเค นี่เมื่อไม่นานมานี้น้องๆใครติดตามข่าวไหมที่ผู้หญิงคนหนึ่งไปแปลงเพศเป็นผู้ชายแล้วตั้งท้องอ่ะ ดูเนาะดูนะและในที่สุดเขาก็ท้องกำลังจะออกลูกใช่ไหม หล่อไหม หล่อเป็นผู้หญิงซึ่งหล่อมากนะผมก็ดูมีหนวดเคราหล่อเลยเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเราอาจจะชอบผู้ชายที่เขาเรียกว่ามาดแมนๆไม่ชอบแล้วมาดประเภทล่ำปึกขนเยอะนี่ไม่เอาแล้ว นะจะเอาแบบสวยๆหล่อแบบสวยจริงไหม เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ที่กระเทยจะไปชอบทอมก็เป็นไปได้แต่เวลาเดินเนี่ยนะครับมันก็คงลำบากใจหน่อย เนื่องจากว่าเขาดูไม่ออกว่าคนไหนจะเป็นฝ่ายชายคนไหนจะเป็นฝ่ายหญิง นะเพราะว่าเรายังมีภาพติดใช่ไหมว่าเวลาเดินกันต้องมีชายคนหญิงคนจริงไหมครับ ถึงจะเป็นชายเดินกับชายก็ต้องนั่งมองว่าใครชายมากกว่า ในทางด้านจิตวิทยาไม่เคยบอกว่าความรักนั้นต้องเป็นผู้ชายกับผู้หญิง ต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนฉะนั้นคนที่มีความชื่นชอบแบบนั้นนะครับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยครับ เป็นรสนิยมครับไม่ได้มีความผิดปกติทางจิตใจที่จะอยู่ในสังคมเราไม่ได้ ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้เราก็จะทำให้คนในกลุ่มนั้นเนี่ยไม่ลำบากใจที่จะกลายเป็นคนดีทำตัวดีเป็นเพื่อนเราถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเกิดเรามองเขาในทางดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามหรือไม่ให้เกียรติเขาเขาต้องมีปฏิกิริยาต่อต้านกลับมาจริงไหมครับซึ่งก็จะทำให้เราอยู่ในสังคมไม่เป็นสุขคนรอบข้างอย่าหมั่นไส้เขาพวกเขาก็อย่าทำให้ใครอะไรครับหมั่นไส้ชีวิตก็จะมีความสุขแล้วก็เชิญรักกันต่อไปโอเคไหมครับ โอเคครับเชิญครับคนต่อไปครับ
เมื่อคนเราคบกันนานๆเข้าเนี่ยทุกอย่างก็ดูเหมือนจะลงตัวหมดแล้ว แต่ว่าพอฝ่ายหญิงเนี่ยรักเทิดทูนแล้วก็ซื่อสัตย์กับฝ่ายชายมาก แล้วก็เหมือนเริ่มที่จะวาดอนาคตกับฝ่ายชายก็คืองานแต่งงาน แต่ทำไมฝ่ายชายถึงไม่ยอมอยู่ที่ฝ่ายหญิงสักทีค่ะ
คนที่ยังอยู่ในวัยที่อายุยังไม่ถึงบรรลุนิติภาวะจะยังไม่มีใครอยากจะรับผิดชอบใครหรอกครับ ใช่ไหมครับ พอรับผิดชอบตัวเองได้ไหม ไม่ได้น้องลองนึกดีนะฝ่ายเนี่ยสมมติเขาตั้งใจจะรับผิดชอบเราเป็นแฟนกันเนี่ยเขายังต้องผ่านด่านใครต้องขอพ่อแม่แต่งงานได้ไหม มีเงินจะไปแต่งงานไหม ไม่มีเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่กล้าตอบอยู่แล้วนี่ตรงไปตรงมาแต่ถ้ารักกันแล้วคบกันไปเรื่อยๆนะ น้องๆบางทีครับตัวเองอาจจะเปลี่ยนใจก่อนก็ได้ไหม การศึกษาวิจัยยืนยันว่าความรักในวัยรุ่นวัยนักเรียนมัธยมปลายเนี่ยโอกาสจะได้แต่งงานกัน 2% เท่านั้นครับ เพราะฉะนั้น นั่นเป็นคำตอบอยู่แล้วจากการวิจัยเพียงแต่ว่าเวลาเรารักใครเราก็มักจะเริ่มวาดฝันครับในอนาคตว่าจะเป็นอย่างง้อนจะเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างง้อนยิ่งยุคนี้เป็นไงครับโอ้โหมีรูปผู้หญิงนะครับแต่งตัวชุดเจ้าสาวสวยมากผู้ชายยืนกันโอ้โหเท่มากเลยจริงไหมครับ แต่ตอนเขาหย่ากันเขาให้ดูไหม เพราะนั้นเราจะเห็นแต่ภาพดีๆภาพอะไรต่างๆพวกนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ครับเจอกันเดือนก็แต่งงานแล้วจริงไหมครับ เจอกันก็รักกันวางแผนแล้วเนาะ งั้นเรียนหนังสือก่อนนะใครยังไม่วาดฝันไม่เป็นไรถึงเวลาจะมีคนมาขอแต่งงานเองใช่ไหมครับ อ่ะคนต่อไปดีกว่าครับ
เวลาเพื่อนผู้ชายดูหนังโป๊แล้วเพื่อนผู้หญิงดูผู้ชายเขาจะแบบ บอกว่าเพื่อนผู้หญิงแบบมองแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มองอะไรแปลกๆเขา
ว่าแบบ <laughs> มองว่าพวกผู้หญิงเป็นตัวประหลาดอะค่ะ
คือหมายความผู้หญิงดูแล้วไม่มีการซุดซีดฮือฮาเหมือนผู้ชายเขาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือลองถามฝ่ายหญิงเวลาดูหนังโป๊นะครับ ที่เขามีกิจกรรมแบบนั้นกันอะดูนานๆไปเบื่อไหม
เบื่อค่ะ
เบื่อไหมว่ามันทำอะไรไม่เป็นแล้วนอกจากทำแค่นั้นอะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ แต่ผู้ชายเขาเบื่อไหม
ไม่ทราบค่ะ
ผู้ชายเขาไม่เบื่อเพราะผู้ชายเกิดมาธรรมชาติสร้างมาให้เจริญพันธุ์เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นผู้ชายทุกวินาทีอยากเจริญพันธุ์เข้าใจไหมครับเวลาดูหนังพวกนั้นมันก็สะใจได้เจริญพันธุ์แล้วนะ สำหรับคำตอบในทางวิชาการครับคุณผู้ชมและน้องๆก็คือ หนัง X นั้น มันก็เป็นตัวแทนของกิจกรรมบางอย่างซึ่งอยู่ในธรรมชาติของการเจริญพันธุ์มนุษย์ และตามหลักจิตวิทยาแล้วมันก็เป็นเรื่องซึ่งลึกลับซับซ้อนซึ่งคนอยากจะรู้อยากจะดูและเมื่อดูมันได้ตอบสนองความต้องการตัวเองผ่านทางสายตาและความนึกคิดไปมันก็ทำให้อยากดูแต่ผู้หญิงกับผู้ชายนั้นต่างกัน ผู้หญิงที่ดีๆที่เป็นกุลสตรีนั้นในการจะมีความสัมพันธ์กับผู้ชายเธอมองว่านี่ก็คือการแสดงความรักซึ่งกันและกัน ผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษนะครับและจะมีอนาคตที่ดีงามในการจะมีเรื่องพวกนั้นเขาก็มีเป็นการแสดงความรัก แต่ถ้าเกิดแค่มีตามหนัง X หรือสักแต่ว่ามีหรือเปลี่ยนคู่ไปเรื่อยๆพวกนั้นก็คือกิจกรรมที่น้องตะกี้คนก็พูดก็คือการสำเร็จความใคร่ด้วยผู้อื่นถูกไหมครับแต่ไม่ใช่การแสดงความรักเพราะมนุษย์เรามีกิจกรรมทางเพศได้สองรูปแบบแบบหนึ่งก็คือการระบายความใคร่ อีกแบบหนึ่งก็คือการแสดงความรักน้องๆเรียนหนังสือนะครับมาจนแบบนี้แล้วน้องคงจะมองออกว่าคนที่น้องจะไปมีกิจกรรมด้วยเป็นการแสดงความรักหรือระบายความใคร่ใช่ไหมครับ ฉะนั้นการจะอยู่กันของคนสองคนให้ราบรื่นนั้นไม่ใช่แค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวเรื่องนั้นอาจจะเป็นเรื่องแรกๆในชีวิตแต่ต่อไปมันต้องให้ความรักกันมั่นคงกันจริงไหมครับ
หนุ่มใหญ่อายุมาก ถ้าขยันทำการบ้าน จะช่วยลดปัญหาน้องชายไม่สู้ได้นะครับ เพราะมหาวิทยาลัยเทมเปเร่ประเทศฟินแลนด์ทำการสำรวจ ชายวัย 15-75 ปีเกือบพันคนพบว่า กลุ่มที่มีเพศสัมพันธ์ต่ำกว่าสัปดาห์ละครั้ง จะมีโอกาสพบอาการหย่อนสมรรถภาพ ภายใน 5 ปี มากกว่ากลุ่มที่มีเพศสัมพันธ์สัปดาห์ละครั้ง ส่วนกลุ่มที่มีเพศสัมพันธ์ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ มีอัตราเสี่ยงต่ำกว่ากลุ่มที่มีเพศสัมพันธ์สัปดาห์ละครั้งถึง 1 ต่อ 4 เชียวนะครับ ฟังอย่างนี้แล้ว อย่าลืมฟิตทำการบ้าน ป้องกันปฏิบัติการล้มเหลว ดีกว่าไหมล่ะครับ
This close to you, my dear. Tell me what it means.